ตำรวจคุณก็มีหน้าที่ในการที่ตรวจสอบแต่พอจริงๆเนี่ยคุณไป ตรวจสอบพรรคอื่นๆแต่ว่าสำหรับในพรรคเพื่อไทยนะฮะ ที่เป็นรัฐบาลอยู่นี่คุณกลับกลายเป็นส่งเสริม มีการหนุนให้มีการทุจริตได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
อันนี้ก็นี้ก็ก็เป็นประเด็นในเรื่องความอิสระในเรื่องความเสมอภาคเท่าเทียมกันคุณไม่ว่าจะเมื่อคุณเป็นนายกคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นสสแล้วเนี่ยมันไม่มีพรรคไม่มีสี ไม่มีจังหวัด มันจะต้องทุนทำอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันแต่คุณก็ไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ในเรื่องของนิติรัฐคือคุณต้องรักษากฎหมายคุณต้องเคารพความ
ค่ะ
ยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณยังไม่ยอมเลย
อืม
นะฮะใครๆตัดสินความผิดแล้วคุณก็โต้เข้าไปคุณป้ายสีเข้าไปหมด
ค่ะ
แล้วสุดท้ายถึงมีการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมครับ
ค่ะอาจารย์
ไอ้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องฝากไว้ในส่วนของกปปสที่กำลังจะพิจารณาว่าจะต้องทำให้ตรงเป้าและจังหวะจะต้องมีจังหวะเก้าขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นตอนทั้งหมดในตอนนี้คือเราจะต้องนำเสนอเรื่องการปฏิรูปเพื่อทำให้คนเห็นว่าการปฏิรูปมีความสำคัญและเห็นว่าระบบ ของ ทักษิณระบบของยิ่งลักษณ์เนี่ยมันไม่สามันเป็นเผด็จการมันไม่สามารถนำไปสู่ในเรื่องของการปฏิรูปได้เราจะต้องขจัด
ค่ะ
ตัวคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ออกไปก่อนเพื่อเปิดประตูให้มีการเลือกตั้งครับนี่ก็ต้องฝากไว้เป็นประเด็นนะครับ
ค่ะอาจารย์บอกว่าตอนนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่กปปสจะเดินแนวทางในเรื่องของการปฏิรูปประเทศที่ชัดเจนขึ้นแบ่งแยกเป็นแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นย่อยลงไป
ครับ
ยุทธวิธีวิธีการที่กปปสจะใช้ในลักษณะไหนคะ เป็นการปราศัยให้ความรู้หรือว่ามีการพูดคุยกัน
คือหนึ่งก็เป็นเป็นการจัดเวทีนะฮะ
อ่าค่ะ
ไอการจัดเนี่ยกปสเขาจะจัดเขาจัดที่สวนลุมนะฮะเป็นเป็นผมไม่ไม่แน่ใจว่าจุดตรงไหนเออนอกจากตรงนั้นแล้วนะครับในกลุ่มเรื่องพลังงานนะครับของคุณหมอระวีมาชมาดลนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนใจและทำเรื่องนี้แม้กระทั่งคุณสุทินนะฮะที่ได้เสียชีวิตไปก็ร่วมอยู่คุณหมอระวีก็มันจะจัดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของพลังงานนะครับให้หาทางออกในเรื่องพลังงานของประเทศไทยที่เราราคาพลังงานของประเทศไทยมันแพงผูกขาดและไม่เป็นธรรมเนี่ยจะแก้ไขกันอย่างไรนะอันนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าจะจัดที่หอศิลป์นะครับที่ปทุมวันนะครับในวันที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า
จะเป็นรูปแบบของการพูดคุยกัน
ครับก็จะมีการจัดเวทีตั้งแต่เช้าร่วมแสดงความคิดเห็น
ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของที่มหาดไทยนะฮะไม่ไม่ใช่รัฐบาลนะครับในส่วนของสลส
ค่ะ
ของกลุ่มเกษตรกร
อาจารย์สมศักดิ์ค่ะ แล้วก็เกษตรกร
ของคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์โกไสยสุขแล้วก็ทางด้านของผู้นำแรงงานผู้นำเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยากจะมีการจัดให้เห็นปัญหาในเรื่องของเกษตรกรปัญหาเรื่องของผู้ใช้แรงงาน
อืม
ปัญหาเรื่องของการผูกขาดอำนาจต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการในการจัดเนี่ยนะครับมันก็เปิดโอกาสที่ทำให้เราคิดว่า
ค่ะ
เเราเห็นปัญหานี้เราไม่พอใจระบบของทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราจะหาทางออกอย่างไรเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะครับให้ไปร่วมเวทีต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมาครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ละเวทีได้อืม ค่ะ พลังงานก็ร่วมกับทางคุณหมอระวี
คุณรวีครับ
แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับเดินเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน
เขาเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มวันที่ สิบสี่ สิบห้า ที่หอศิลป์นะครับตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นนะครับ
สิบสี่ สิบห้าที่หอศิลป์ ค่ะอาจารย์
ครับ
ในกลุ่มของกระทรวงมหาดไทยก็เป็นเรื่องของแรงงาน เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวนา
ครับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีก
ก็เดี๋ยวเขาคงประกาศประกาศว่าจะมาทำที่ไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในส่วนนี้ในส่วนของคุณหมอระวี
ค่ะ
นะครับเรื่องพลังงานแล้วก็ในส่วนที่ของ ของทางคุณสมศักดิ์ที่มหาดไทยเนี่ยส่วนหนึ่งครับเขาอยากจะจัดแต่อันหนึ่งก็ยังเป็นปัญหาคือเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับค่าใช้จ่ายในส่วนของกปปสเนี่ยนะครับเราก็เห็นคนบริจาคอยู่เยอะแล้วนะครับแต่ในในส่วนที่ยังขาดผมอยากจะให้คิดว่าเราก็จะต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับเห็นคุณหมอระวีก็ส่งจดหมายมานะครับเดี๋ยวคุณสมศักดิ์ก็คงประกาศไปว่าอยากจะให้คนที่สนใจตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะให้มันมีเป็นเวทีเนี่ยนะครับให้ให้มันแทบทุกเวทีให้เข้าไปร่วมกันนะครับจะได้มีการ
ค่ะใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเงินก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าจะไม่สำคัญแต่มันก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้การระดมความคิดเห็นได้ก็จะขอฝากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ขับเคลื่อนได้
ท่านผู้ชมนะครับที่พอสามารถด้านด้านหนึ่งพอมีเงิน
ค่ะ อืม
นะครับอันที่สองถ้ามีความคิดนะครับก็ไปร่วมอันนี้ถ้ามีความคิดไปช่วยออกความเห็น
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเวลาก็ไปร่วมด้วยอันนี้มันก็จะเป็นการที่เป็นบทบาทของมวลชน
ค่ะ ค่ะ
เป็นบทบาทของนักประชาธิปไตยที่จะได้ร่วมสนับสนุน
ค่ะ
เพราะถ้าเราเข้าใจเรื่องของการปฏิรูปมากขึ้นเราก็จะเกิดความรู้สึกเกลียด รังเกียจหรือความไม่พอใจต่อระบบปัจจุบันที่มันขวางทางทำให้ทำให้สามารถทำให้ ความมีสุขความอยู่ดีกินดีความไม่เป็นหนี้สินของประชาชนเนี่ย มันติดขัดอยู่ที่ระบบตรงนี้แล้วมันก็ถูกผูกขาดอยู่แล้วผลประโยชน์ต่างๆทั้งหมดมันก็ตกไปถึงทางด้านของคนไม่กี่คนในตระกูลชินวัตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของถ้าหากว่าไม่ ไม่สะดวกในการที่จะไปร่วมเวที แต่ว่าร่วมบริจาคก็สามารถที่จะไปร่วมบริจาคได้ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหมอระวี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระทรวงมหาดไทยไปได้โดยตรงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คงไปได้คงน่าจะมีประกาศแล้วก็กปปสด้วยเหมือนกันนะฮะก็คือแต่เพียงแต่ว่าคือไม่ไม่ใช่ว่าหยุดบริจาคกปปสแต่หมายถึงว่า
ค่ะ แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันให้กระจายกันไปนะเพราะว่าเราคงต้องสนับสนุนทุกส่วน
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะกปปสนี่ก็รับภาระเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันคงต้องช่วยกันสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณนะฮะแล้วก็บางทีฟังกำนันพูดเนี่ยบางทีเราก็
ค่ะ
ประทับใจแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เรามีเยาวชนนะฮะ
อืม
ในเรื่องของค่าขนมหรือบางคนที่แม้กระทั่งเป็นชาวนาเองนะครับที่ก็จะรายได้ ก็น้อยมีปัญหาด้วยแต่ก็ยังเจียดไป
ค่ะ
พอรู้สึกว่าประชาธิปไตยมันเป็นของทุกคน เราเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนะไม่ว่าจะมีน้อยเราก็ออกน้อยแต่ว่า เงินบาทหนึ่งนะครับของคนที่ของเด็กของคนที่ยากจนเนี่ยมันก็มีคุณค่านะครับต่อเรื่องของการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ใน ในส่วนเรื่องของขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเลยนะคะอาจารย์คะ ทางคุณกิมอังพงนารายณ์นะคะ ก็แจ้งข้อมูลมาว่ายังมีเสื้อขายกันอยู่นะคะ ที่มหาดไทยเอง หรือว่าในช่วงเย็นๆจะไปขายที่ อ่า สวนลุมนะคะ ก็สามารถที่จะไปช่วยอุดหนุนเสื้อของชาวนาได้นะคะ อ่า มี สาม สีค่ะ สี่ไซส์นะคะ ก็ขาวดำแล้วก็เขียวค่ะ ก็ไปสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่มหาดไทยหรือว่าจะไปสอบถามที่สวนลุมพินี อ่า ขอโทษค่ะ สวนลุมค่ะ ได้นะคะ ทั้งสองที่ค่ะ อาจารย์คะ ต่อเนื่องในขณะนี้เห็นชัดเจนว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งกปปส ในภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงมหาดไทย ส่วนของหมอระวี คือตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเรามีการเดินในเรื่องของการปฏิรูปที่ครอบคลุมทุกๆเรื่องที่จำเป็นจะต้องปฏิรูป เรื่องสำคัญก็ดำเนินการก่อน แล้วก็ค่อยๆต่อเนื่องกันไป ในขณะนี้มันมีอะไรที่ยังขาดตกบกพร่อง หรือว่าอะไรที่ยังติดขัดในการที่จะก้าวไปสู่เรื่องของคำว่าการปฏิรูปประเทศไทยอยู่ไหมคะอาจารย์
คือ มันก็ค่อนข้างที่ทำทำได้ดีนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการปรับ ปรับประเด็นนะครับหรือปรับความความความคิดให้ให้แจ่มชัดเพราะตอนนี้มันมันมีบางส่วนซึ่งคิดว่า
ค่ะ
สนใจในเรื่องของการปฏิรูป และบางครั้งเนี่ยนะครับความเห็นในเรื่องของการปฏิรูปตรงนี้เนื่องจากที่ว่าเราเป็นอิสระชน มันจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไป แตกต่างกันได้ครับแต่ประเด็นค่ะอยากไม่อยากจะให้ว่าเอาประเด็นนะครับในในเรื่องของที่แตกต่างกันไปแล้วก็ไปกล่าวหาไปโจมตีในส่วนของแกนนำกปปส
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดการว่าไอ้ทางนั้นเนี่ยไม่สู้จริงในประเด็นนี้เป็นต่างๆเนี่ยนะครับ ไอ้ประเด็นที่สำคัญตัวเนี้ยที่ในกลุ่มนักวิชาการนักประชาธิปไตย ได้มีความเห็นร่วมกันคือว่า เรื่องปฏิรูปกับเรื่องของการขจัด การขจัดระบบทุนสมานทักษิณ
ค่ะ
เริ่มต้นการที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์นะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องซึ่งมิชอบธรรมเนี่ยนะครับให้พ้นจากอำนาจไปเนี่ยมันต้องเดินคู่กันไปแล้วก็มันต้องมีลำดับขั้นก็คือว่าต้องให้ทำคุณยิ่งลักษณ์ออกไปให้ได้ก่อนการปฏิรูปจึงเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องอ มีการที่ให้เข้าใจนะครับว่าการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะชี้เห็นว่าระบบของทุนสมานทักษิณเนี่ยมันไม่เป็นธรรมอย่างไร
ค่ะ
และการปฏิรูปนี้จะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาได้อย่างไรไม่ว่าในเรื่องของการเหลื่อมล้ำเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของกระจายอำนาจเรื่องของการปฏิรูประบบราชการ
ค่ะ
ให้จัดอันนี้คือเป็นการจัดลำดับความสำคัญกันให้ให้ได้อย่างถูกต้อง อันนี้ประเด็นในส่วนที่สองคือมันต้องคิดเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับว่า เราจะ ทำอย่างไรในการในเรื่องของการที่จะให้เกิดการปฏิรูปได้
ค่ะ
อย่างเป็นจริงและมันสอดคล้อง เพราะว่าการปฏิรูปนี่มันจะต้องเอาเรื่องไหนขึ้นมาก่อนเรื่องไหนขึ้นตามหลังลงมาถ้าจะไปทำพร้อมกันทีเดียวเนี่ยมันก็จะจะเกิดความ
ค่ะ
ไม่เป็นจริงทำให้พลังมันอ่อนลงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะต้องมีความเข้าใจให้แจ่มชัดนะจะต้องมีการประสานเกิดความร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เห็นต่างกันก็คุยแลกเปลี่ยนกันไปเพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันจะมีความเห็นเนื่องจากเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยเช่นในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ราชการจังหวัด
ค่ะ
การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงหรือการแบ่งแยกในเรื่องของเลือกฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยอันนี้ประเด็นมันก็จะหลากหลาย
ค่ะ
มันอาจจะต้องพูดกว้างๆก่อนว่าระบบตอนนี้มันเป็นระบบผูกขาด เพราะนั้นเราต้องการกระจายอำนาจนะฮะเอาให้มันเห็นชัดตรงนี้ก่อน ส่วนประเด็นที่มันเป็นปลีกย่อยก็อาจจะคุยกันก็ได้แต่ว่าอย่าเพิ่งมาชูมาเป็นประเด็นว่าต้องเอาอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ไม่ได้อันเนี้ยสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเพราะเห็นว่าเราคือไม่มีผลประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
คนที่ไม่มีผลประโยชน์มีอิสระเนี่ย สิ่งที่ เรื่องของความเป็นอิสระมันจะไม่มีปัญหาแต่มันหมายมันว่าจะต้องเอาตามความเห็นของตัวเองเท่านั้น
ค่ะ
เป็นคนอื่นไม่ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันยังหนัก
อืม ค่ะ
นะเราไปเจอกับคนที่หน้าด้านคนที่ไม่มีจิตใจประชาธิปไตย จะต้องอยู่ไปให้ได้นะครับเพื่อที่เพื่อพี่ชายของตนเองเพื่อตำแหน่งของตนเองที่ตัวเองเริ่มติดแล้วนะฮะแล้วก็หลายๆคนก็เกาะรอบข้างอยู่
ค่ะ
ฝันว่าถ้าเกิดนายกยิ่งลักษณ์นะครับจะต้องถูกปลดออกไปตัวเป็นรัฐมนตรีก็อาจจะขึ้นมาเป็นนายกรักษาการรักษาการนายกต่อไปได้พวกนี้หรือพวกที่
อืม ค่ะ
แกนนำนปชหลายๆคนนะฮะที่อยากจะได้มีโอกาสเป็นสสบ้างเป็นรัฐมนตรีบ้างซึ่งถ้าขบวนการในเลือกตั้งตามปกติเนี่ยมันไม่สามารถได้อันนี้พวกนี้มันก็จะมีเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสนใจในลักษณะจุดนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์คะ อีกประเด็นหนึ่งก่อนที่จะไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะอาจารย์คะ ตอนนี้มีการพูดกันถึงเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะประกาศให้มีการยกเลิกใช้พรกฉุกเฉินอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ขอข่าวคำนี้เป็นประเด็นที่ดีนะแล้วก็ ผมก็ติดตามในเรื่องของคุณภราดรมานะฮะ ก็มาตลอดแต่มาเห็นการที่พูดที่มีลักษณะของมีเหตุมีผลมากขึ้นนะก็บอกว่าทางเลขาธิการสภาความมั่นคง
ค่ะ
นะก็ได้นำเสนอทางด้านรัฐบาลถึงเสนอสรสหรือเสนอนายกว่า ตอนนี้นะครับกปปสก็ได้รวมนะฮะจากที่มีหลายเวทีนะแล้วก็ก็ได้ไปรวมอยู่เวทีเดียวมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยพอใจเพราะเห็นว่าเรื่องของการจราจรเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็ก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เมื่อเมื่อสภาพเป็นอย่างนี้แล้วก็นักธุรกิจต่างๆก็มีปัญหาแล้วปัญหานี่มันพุ่งเป้าไปที่รัฐบาลว่ามันคือ กปสก็ได้แสดงยอมเสียสละละนะฮะเมื่อเฉือนเนื้อตัวเองไปละเพราะว่าการไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยมันสู้อยู่หลายๆเวทีไม่ได้นะครับเมื่อเขาทำไปแล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็น่าจะแสดงความรับผิดชอบออกไปในเรื่องของการยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
นะแม้ว่าคุณอาจจะเอาอย่างอื่นเข้ามาแทนที่จริงถ้าเสนอให้สุดๆไปว่าไอ้ตอนนี้มันเป็นสิทธิเสรีภาพของคุณน่ะ ของการที่มวลมหาประชาชนหรือกปสจะแสดงออกถ้าเขาทำผิดมันมีกฎหมายอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปเอากฎหมายนะฮะกฎหมายอื่นๆพรบ อันนี้จะเอาพรกฉุกเฉินนะแล้วก็จะพรบความมั่นคงคุณจะเอามาแทนอีกนะไม่ต้องก็ได้
ค่ะ
อยากจะทำดีก็ทำไปนะฮะแล้วผมคิดว่าตอนนี้รัฐบาลต้องรีบครับ เมื่อมีสิ่งที่ดีๆคุณภราดรเสนอสิ่งที่ดีไปสรสต้องรีบตัดสินนะครับว่าเพราะไอ้ตรงนี้มันคือปัญหา แล้วก็คนก็เห็นครับคุณไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะคุณจะบอกคุณยิ่งลักษณ์หรือรัฐมนตรีก็ไปโทษว่ากปสทำให้อันนี้กปสเขาลดมาแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ที่คุณละเป้าอยู่ที่คุณละ
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าในส่วนของคุณภราดรอยากจะพูดนอกจากจะชื่นชมตรงนี้นะฮะไม่เคยชื่นชมแต่เมื่อทำดีก็ชื่นชม
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งครับในเรื่องของคุณถวิลเปลี่ยนศรี
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าคุณมีสปิริตพอ คุณได้ตำแหน่งที่ไม่ควรจะได้มาเป็นเลขาธิการสมชเนี่ยนานหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องคอยให้ ทางนายกยิ่งลักษณ์ที่กระอักกระอ่วนว่าจะจัดคุณไปลงที่ไหนคุณแสดงสปิริตลาออกเลยนะครับบอกว่าผมขอลาออกจากตำแหน่งนี้เพราะว่าได้ศาลปกครองได้ตัดสินแล้ว
ค่ะ
ผมไม่มีความชอบธรรมอยู่ในตำแหน่งนี้ออกไปคุณแสดงสปิริตเลยสิครับ
อืม
เมื่อคุณทำเริ่มคิดดีแล้วเนี่ยแสดงตรงนี้ออกไปจะต้องไม่ให้นายกหนักใจเราก็จะทำให้ข้าราชการนะครับเพราะคุณก็ต้องอยู่
ค่ะ
เพราะคนอยู่อยู่ในตำแหน่งเลขาธิการสมชเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะมาอยู่กับคุณยิ่งลักษณ์ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่คุณเฉลิมตลอดเวลาคุณก็อยู่กับข้าราชการแล้วข้าราชการต่างๆเนี่ยเขาก็เห็นคุณทำผิดเนี่ยนะครับคุณที่เขาออกแถลงการณ์คุณอย่าไปว่าเขาเพราะมันผิดจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณต้องไปขอบคุณบอกว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆข้าราชการนะ
ค่ะ
ผมเข้ามาที่นี่ผมมาแย่งตำแหน่งของพวกคุณ
อืม
พวกคุณที่เป็นข้าราชการมานะครับเออคุณพวกคุณเป็นข้าราชการเติบโตมาเนี่ยแทนที่คุณจะได้เป็นเลขาธิการสมสมชเนี่ยนะครับผมกลับมาแย่งคุณ
กล้าออกมาชี้ความผิด ค่ะ
ไอ้ต่างๆเนี่ยมันก็แสดงสปิริตครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นี่คือเป็นการเริ่มต้นการปฏิรูป ปฏิรูปมันได้ทั้งสองฝั่งนะฮะปฏิรูปในส่วนของฝ่ายกปปสมวลมหาประชาชนและปฏิรูปในฝ่ายของคุณยิ่งลักษณ์ในส่วนสรส
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคิดว่าอะไรที่ทำไม่ถูกทำผิดก็รีบทำถูกนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ก็ต้องเริ่มไปที่ตัวบุคคลแต่ละคนว่าจะมีความคิดในการปฏิรูปหรือว่ามีความรักชาติศาสตร์กษัตริย์มากแค่ไหน เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงสรสว่ามันเป็นส่วนที่สรสสามารถตัดสินใจได้ว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิก แต่ในขณะนี้สรส.